สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสองคนคนเดิมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาลงแรงเหมือนเดิม มาวันนี้เราจะไม่พูดมากทำเพลงอะไรมา เพราะผมเล่นดึก <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่า อาจจะรอห้องนานนะครับผมเล่นประมาณเที่ยงคืนนะ ที่ผมดูเมื่อกี้นะ เที่ยงคืนนิดๆ ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่าตานี้ โอ้โหนานใช่ย่อย โอ้เจอห้องแล้วครับ มา ไม่รอช้า เราผู้เล่นเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ ทำอะไรดีเนาะทำอะไรดีเนาะ แบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเล่นนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ครั้งแรกของผมเลย มาสำรวจ พื้นไม่ทันหรอก มาไม่ใช่ปืนบอกนี้แหละการเล่น มาเริ่มกันเลย
Capture the objectives.
ไปลุย
We're capturing C. Enemy taking A.
ขอยึดก่อนนะครับ เอาให้เพื่อนครับให้เพื่อน
Enemy has A. We captured Charlie.
ผมขอใช้สมาธิเล่น นะครับ
Enemy taking Bravo.
ผมตอนนี้อยู่แรงสูงด้วยครับ แตกหนึ่งครับ
Enemy has B.
โอ้โหไม่ไหว
Losing C.
เรายิงไม่โดนครับตรงช่วงแรกเขายิงเราโดนก่อน
Enemy has Bravo. We lost the lead.
เราเลยเสีย โอ้โหนี่ผมนึกว่าทีมเดียวกัน หาพลาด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  แต่ แก้แค้นครับแก้แค้น
We're capturing B.
อ๋อเพื่อนเรายึด อยู่ตรงนี้
We captured B.
โอเค ไม่มีคนเลยครับ โบบีเลย
Losing Bravo.
โล่งมากครับกลับไปทางเดิมเลยว่ะ ติดไหม
UAV recon ready for deployment.
แตกครับ UAV
UAV online.
ทำงาน
Losing B.
แตกอีกหนึ่ง
It's too close. Fight harder. Losing Bravo.
ตอนนี้ของแต่งปืนพร้อมมากเลยเปลี่ยนแม็กเร็วนะครับ
We've taken the lead.
ของแต่งปืนพอ จะเข้ากับผมเรียบร้อยละ
Losing B. Losing Bravo.
ตรงนี้ผมยังไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับ ครั้งแรกเลย
Losing B.
สกอร์เรานำครับ ไม่โดนครับ
Predator missile on standby.
เกือบตายแล้วครับ โหคราวนี้แตกจริง ไม่เป็นไรครับ
Friendly Predator missile inbound.
แตกสวยงาม
Objective almost complete. Keep it up. We're almost there. Keep it up. Losing Bravo.
ได้ครับได้เกือบพลาดเหมือนกันครับ โอ้โห ยิงจากตรงไหนมาเนี่ย โอ้โห ไว เกิน
Friendly Shock RC is coming.
มองไม่ทัน
Friendly Shock RC has been destroyed.
สวยงาม มาก แล้วเพื่อนปล่อย
UAV online.
ไอตัวเนี้ย หุ่นยนต์ไฟฟ้าน่ารำคาญมากก็เราโดนนะ แตกสวยงาม
Losing B.
ครึ่งแรกจบลงแล้วครับ
Nice work.
อีก ครึ่งหนึ่ง
Get ready for the next round.
ครึ่งแรกเราชนะไม่รู้ว่าครึ่งที่สองจะชนะหรือเปล่า มันพลิกกันได้นะครับเกมนี้
Capture the objectives. We're capturing Alpha.
เพื่อน ยึดไปนะครับ
Enemy taking Charlie.
เราจะ
We captured Alpha.
ไปบุกแหลกพานกัน
We've taken the lead. Enemy has C. Enemy taking B.
โอ้โหโยนติดครับ ไม่โดนเลยโดนโยน
Enemy has B.
เพื่อนน่าจะฆ่าไปละ
Capturing Bravo.
ชั้นบน
We're capturing B.
โอ้เกือบตายครับ เรานะครับเกือบตาย โอ้โห ตายยังได้ ไอตัวหานี่อีกแล้ว
Capturing Bravo.
มันมาค้ามาก
We captured Bravo.
แตก แตก โอ้โหเกือบแตก โอ้โห อยู่ข้าง ซอกลึกเลยครับ
Losing B.
ดักไว้
Losing Bravo.
โอ้ตายก่อนแล้ว เกือบจะมีช็อตเท่ๆเลย โอ้โห
Enemy UAV
ไม่ตายผมนึกว่าตายนะเมื่อกี้
We lost
ผมเลยปลด ไม่กดยิง พลาดเองครับ
We're capturing B. Captured B.
โอ้โหสามคน ไม่น่าห่วงครับตรงนี้โอ้โห โดนเต็มๆแล้วพลาดเองครับ
Losing B. Predator missile inbound.
แน่ M16 ครับ
We lost Bravo.
ไม่ค่อยได้ใช้อะเพราะมันยิงรัวไม่ได้ยิงออกทีละ3นัด โอ้โหตาย พวกของแต่งเต็มครับ ก็เลยยิงเลย
Bravo. Friendly Shock RC is coming.
กดไปหมดแม็กเลย
Shock RC destroyed.
นี่ไงตาย
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV
ให้เพื่อนคุมไปครับ
We captured Bravo.
สวยงาม
Keep on it. We're winning this.
แตกโอ้โหเราก็แตกเหมือนกัน โอ้มีตัวหานี่แล้ว
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้พึ่ง
Friendly hunter-killer drone deployed.
หาใครเห็น
UAV online.
มีตัวเนี่ย โอ้เกือบแตกครับ ผมรอดยังไงเนี่ย
Losing Bravo.
หน่อยเพื่อนบักก็ได้เราก็ต้องบักได้ ติดอะไรเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ ไปทางปืนดีกว่า โอ้ชนะครับ โอ้ชนะสักที150ทำไมคนอื่นบักได้ผมทำไม่ได้ ตาย จบพอดี ไม่รู้ว่าผมจะได้ ติดท็อป 3เขาหรือเปล่าโอ้ติดด้วย โอ้โห MVP สวยงามมากครับ ไปครับไปครับ ไปทำปกครับไปทำปกไปทำปกคลิป <laughs> เมื่อกี้ไม่สวยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่รอแป๊บนะครับ นี่แหละกำลังสวย โอ้โห ชนะได้ MVP ได้แค่ 56 เรือพาร์ท8ครับ ผมไม่ได้เติมอ่ะ สกอร์สวย คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ บ๊ายบาย